เสร็จแล้วคุณพ่อ พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย มายามอยู่ก็บ่เห็นกันแหม แม่นพ่อแม่น <laughs> โอ้ย ว่าสิมากินก้อยปลานำอยู่มื้อนี้แหม คือว่าสิก้อยปลาซั่นดอก <laughs> ต้มบักบวบเลยติ โอ้ บรรยากาศครับพี่น้องครับ พี่น้องมายามกันอยู่ท่งอยู่ท่า สำบายดีมีแฮงครับ น้าหมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับพี่น้องครับ นำพี่นำน้องเข้าสู่ระบบสวนเกษตรอีกมื้อหนึ่งนะครับ มื้อนี้น้าหมีพาพี่น้องมาที่บ้านห้วยเผิ้งนะครับ ตำบลบ้านโป่ง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาเยี่ยมเยือนคุณแม่บัวศรี นามโนรินทร์นะฮะ มาเบิ่งอัปเดตสวนนะครับ เป็นไปเป็นมาจังใด เดี๋ยวสิไปสอบถามกับคุณแม่ แม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแม่ น้ำเฮาคือลงคักแต่ปีนี้แม่
<laughs> มันแดดเนาะ มันหน้าแล้งมันก็บกจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็ลง
โอ้ย แดดคักแดดเนี่ยพี่น้องเอ้ย น้ำก็ลง เบิ่งนะครับ ปานมันสิม่มปีบ่แม่นี่ฮะ
บ่ม่มอยู่บ่ฮะ เพียงแอวเพียงนั่นอยู่
ปลาก็คือเก่าติแม่
จ้ะ ปลาก็คือเก่า
เฮาได้ขายบ่แม่ หรือเฮามีแต่กิน
บ่ค่ะ มีแต่กิน
มีแต่พี่น้องมายามกัน
จ้ะ มีแต่พี่น้องมายามก็กินนำกันไปจั่งซี้ล่ะ
โอ้ บักพร้าวก็เริ่ม น้ำนี่ให้ทุกมื้อบ่แม่
บ่ค่ะ 3 มื้อให้เทื่อ
โอ้ 3 มื้อให้เทื่อหนึ่ง
จ้ะ
อ้อมทั้งหมดนี่เฮาปลูกไปจักต้นแม่บักพร้าว
30 จ้ะ
เฉพาะอ้อมสานี่แม่นบ่
จ้ะ เฉพาะอ้อมสา 30 ต้น
สานี่เฮาขุดเองหรือของโครงการบ่ครับ
ขุดเองจ้ะ
หมดหลายปานใดแม่
90,000 จ้ะ
มีพี่น้องครับ เลิกตั้งแต่คูสานี่
3 เมตรครึ่งจ้ะ
ลงฮอดพื้นเลยบ่ครับนี่ 3 เมตรครึ่ง
ฮอดพื้น 3 เมตรครึ่ง
บัดนี้เฮาก็มีระบบโซลาร์เซลล์เติมน้ำ
จ้ะ
คันทรงสิแห้งทรงสิบ่ไหวเฮาก็เติมไว้
จ้ะ
แต่ว่ามันกว้างเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
กว้างยาวเท่าไหร่ล่ะครับนี่
เท่าใดบุล่ะก็
ห่วย พี่น้องเอ้ย
หลายเติบอยู่เนาะ
บ่หลุด 30 เด้อ 30 กว่าทางยาวนะครับ กว้างนี่เป็น 20 กว่าอยู่แล้วนะครับ โอ้ย บรรยากาศรอบข้างนี่ก็สิเป็นไฮ่มันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ทางเฮาก็มาเฮ็ดเป็นผสมผสาน มาตอนแรกนะครับ โอ้ ช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงเกิดหลายแฮงแม่
หน้าแล้งเนาะ
โอ้ มาหน้าฝนก็สิทรงเขียวเนี่ย
จ้ะ
เบิ่งตอนแรกหม่องเพิงใต้น้ำนั่นน้ำจูพื้น ตอนนี้เห็นเสาโกโดละ
<laughs>
<laughs> ป่ะแม่เฮาเขาเบิ่งสวนทางนี้มีหยังเนี่ย
ย่าง
นะครับเป็นสวน อันนี้ปลูกไว้อยู่ไว้กินเป็นสวนครัวเนาะแม่เนาะ
จ้ะอันนี้สวนครัวปลูกไว้กิน
เอ้ยบักม่วงแม่ บักม่วงแนวใดนี่
ม่วงเบาไต้จ้ะ
อ๋อโตมันจังใดนี่แม่ปลูกโดนบันไดแล้วมันก็ยัง
ใกล้สิพอปีแล้วล่ะ
กิ่งตอนดิครับแม่นบ่
อันทาบกิ่งบ่เสียบยอดไหม
โอ้เขาเจ้าเสียบยอดมา
เขาเจ้าเสียบยอด
มะม่วงเบาใต้ติแม่
จ้ะ
เอ๊ะพี่น้องครับได้กินแล้วเด้อบาดนี้ น้ำปลาหวานเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้บักเขือหยังนี่แม่
มะเขือพลอยแล้วนางหมากง่ายไง
อุ้ย พูดนะ <laughs> บักเขือไล่บักเขือเปาะเฮาตัวนี้
มันคือมะเขืออันอิหยังก็เอาเขือข้างกกติ นี่เด้หมากมันใหญ่คือหยัง
โอ้มีฮอด ใส่ดูแม่
นี่หมากใหญ่ อันนี้มันหมาก ช่วงนี้มันหมากน้อยตัวนี้
โอ้ก็ใหญ่โพด
ต้องเป็นที่แหลกใหญ่
เฮ็ดไว้ก็พอได้อยู่ได้กิน
จ้ะ
พอได้แย่งนี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เบิ่งพี่น้องครับมาที่แรกอันนั้นเป็นเพิ่งไผ่หญ้านะครับ <laughs> มายามอีกรอบนี่โอ้ แน่นอนแน่นอน มะเขือทางนี้ก็สิเป็น โกโก้ ข้าวเดียวแม่คือใหญ่แล้วเถอะฮะ
แต่ว่ามันใหญ่ไวอยู่ ตอนนั้นเรามาเบิ่งกันน้อยๆอยู่เนาะ
น้อยๆครับ ยืนอยู่ไกลๆนี่เหลียวเห็นสุดต้นแม่เนาะ
แม่น
รอบนี้ใหญ่แล้ว ช่วงนี้แม่ให้น้ำยังไงครับมือละจักเทื่อ
กะบ่ามือให้จ้ะ
บามือคือกัน
จ้ะบ่ามือให้
โอ้ยหญ้าก็บ่เกิดแม่เนาะ แต่ว่ามันก็งามเด้อพี่น้องครับเพราะว่า ตั้งแต่เบิ่งว่ามันเป็นลูกลังซื่อๆนี่ก็หญ้าแปรบ่เกิดแต่ว่าต้นโกโก้นี่งาม ทั้งหมดในสวนมันจักต้นก็แม่
400จ้ะ400กว่าต้น
อันนี้ปีแล้ว
อันนี้บ่ทันถึงปี นี่ประมาณจักเดือนล่ะ
โอ้
อันนี้9 เดือนบ่
8-9 เดือนเนาะ
แม่น8-9 เดือนนี่ล่ะอันนี้ ซุมนั้นจั่งพอปี
ระยะห่างก็สิประมาณ3 เมตรเท่าที่แม่เฮ็ดจังได๋
จ้ะ3 เมตร
3 คูณ 3บ่ครับ
3 คูณ 3ก็บ่ถึง3คักเด้เนาะ
จังว่าครับ
2กว่าแหละ2.70นี่แหละ
อันนี้เขาเจ้าบอกสูตรจังซี่เลยบ่ครับบอกว่าปลูก
เพิ่นบอกให้เอา4 คูณ 4เบิ่ง ก็เลยว่าย้านมันบ่ใหญ่ก็เลยเอาจั่งซี้เบิ่ง
โอ้กระเทียเพิ่นตาย
เลย จ้ะ
โอ้ขึ้นไปก็สิบ่มุ่งกัน ก็ดีคือกันล่ะแม่คันมันมุ่งกันแล้วหญ้าก็บ่เกิด
เนาะ
บ่ได้ยากนะครับ คันว่าหดน้ำก็สิได้ซุ่มโดนนะผมว่านะ
ว่าจั่งซั้นล่ะ
ป๊าดพี่น้องก็เบิ่งโกโก้นะครับ
แต่บ่เคยปลูกก็ว่าแม่นมันสิบ่ต้นใหญ่เนาะ
อายุแค่ บ่ฮอดปีจ้อยสวนนี่ ลำต้นก็ใหญ่นะครับ แข็งแรง เพิ่นผลัดใบจักเทื่อไปแม่
บ่ บ่
บ่มีเลยแม่นบ่
บ่มีเลย
แต่บ่รู้คือกันเนาะว่าต้นอันนี้เพิ่นผลัดใบบ่
จ้ะ
แต่ว่าใบอ่อนคือแตกดีคักแท้พุ้นน่ะ
บ่เห็นผลัดใบ มีแต่ป่งเรื่อยๆ เรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ
ใบอ่อนแตกนี่ก็เป็นสัญญาณว่าฮากเพิ่นเดิน
ค่ะ ถ้ามันหลายๆ สิก็หนีบใบมันออกเอา
ปุ๋ยเด้แม่ เฮาให้ปุ๋ยจั่งใด
ปุ๋ยก็บ่ค่อยได้ให้แล้ว ให้แต่หน้าฝน แต่ผลัดฝนแล้วก็ทันได้ให้อีกจักเทื่อ
ปุ๋ยตลาดเฮานี่ล่ะติ
จ้ะ ปุ๋ยก็ให้ ฝุ่นก็ให้จ้ะ ฝุ่นก็ให้คือกัน ต้องให้ ให้แต่หน้าฝน หน้านี้บ่ได้ให้มัน
แสดงว่าการให้น้ำตอนนี้ ให้รอดตายซื่อๆ ตัวนี้แม่ แม่นบ่
จ้า
โอ้ย
ให้พอมุมแล้งมุมหยังไปซื่อ
เบิ่งครับพี่น้องครับ ปลูกโกโก้นะครับ ปลูกบ่ยาก รักษาง่าย ดูแลง่าย แม่ แมงกินใบมีบ่ครับ
หน้านี้บ่ค่อยมีจ้ะ
มันสิมาหน้าใด หน้าฝนติ
จ้ะ
โอ้
หน้าฝนพุ้นละค่อยสิมี แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันมี
เฮาได้ฉีดทางใบบ่
บ่ค่ะ บ่ฉีดจักเทื่อ
เนี่ย คือเฮ็ดหยัง
บ่ได้
ทางใบก็บ่ฉีด
บ่จ้ะ บ่ได้ฉีดให้เลย
ฝนตกรินมาจั่งค่อยใส่ปุ๋ย ใส่ขี้ฝุ่นนำบ่แม่
จ้ะ ฝุ่นก็ใส่
ใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยตลาดนำนี่เนาะ
จ้ะ
ก็หน้าฝนนี่ใส่จักเทื่อ คือเทื่อเดียวแต่ทีแรกโลด
ได้ใส่อยู่สองถึงสามเทื่อนี่แหละ ก่อนฝนสิหมดก็ใส่เทื่อหนึ่งก็เท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ บ่ทันใส่จักเทื่อ
โอ้ เอา คือจั่งว่าเว้าง่ายแต่บาดนี้ เอา
<laughs>
พันธุ์อีหยังก็แม่เพิ่นว่านี่
ไอ้อิหยังก็ล่ะ นึ อิหยังก็เพิ่นเอิ้น พันธุ์นั่น อิหยังน้อ
ชุมพรอีหยังบ่
เออ จั่งซั่นบ่ ชุมพร 1 ชุมพร 1
โอ้ย
ชุมพร 1 พันธุ์
บัดนี้คันใหญ่ขึ้นหม่องนี้ก็สิ อุ้ย เป็นป่าซ้ำ อุดมสมบูรณ์นะครับ
ปีหน้าสิบ่เป็นฮ่มไม้ได้อยู่ล่ะบ่
โอ้ย ได้แม่ ได้เบิ่ง ข้างหน้าครับพี่น้องครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นซุ้มขายของหน้าสวนนะครับ ทางนี้ก็สิปรับสภาพเป็นที่อยู่อาศัยมาข้างหลัง เป็นบ้านสวนเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้องมายามนี่แม่เนาะ พวกน่ะเพิ่นสิพากันก้อยปลาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่แหละครับ การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การอยู่ไฮ่อยู่นา มันก็เป็นอีกวิถีหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
พี่น้องก็ได้มาส้นฮ่ม มันบ่เป็นตาอยู่หลายในบ้านก็หนีมาพี้แล้ว ไทเฮาก็ได้นะครับ ปะ แม่ย่างเบิ่งทางนี้แหน่ โอ้ พื้นที่ส่วนมากสิเป็นลูกรังนะครับ อันนี้ก็ถมไว้สิเฮ็ดเฮือนเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าหังบ่มีคนอยู่ติล่ะ
บ่มีคนอยู่ <laughs> บ่ทันเฮ็ด
เฮ็ดแต่เฮือนหลายๆหลัง บัดนี้จักสิผู้ใดสิมาอยู่ให้คือว่าหั่นติ ทางนี้กำลังไง บักขามเปรี้ยวยักษ์ อันนี้โดนปานใดแล้วแม่
มะขามนี่บ่จ้ะ
ครับ
ปีหนึ่งพอดีล่ะ มะขาม
โอเค ส่ำนี่ปีหนึ่ง
สิเข้าปีพอดี
ส่วนมากก็สิเป็นกิ่งตอนเนาะ เขาเจ้าขาย
จ้ะ
เบิ่งนะครับ พาพี่น้องมาอัปเดตบริเวณสวนนะครับ คุณแม่บัวศรีมาเทื่อหนึ่งก็แต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิจำได้บ่นะครับ พี่น้องขึ้นไปเบิ่งย้อนหลัง เราก็มาเปรียบเทียบนะครับ ความเจริญเติบโต ความก้าวหน้านะครับ มันเป็นตาเฮ็ดบ่ แนวหมู่นี้มันก็บ่คือจั่งปลูกหอมแล้วเนาะแม่เนาะ มันบ่แม่น
จ้ะ
สิเดือนสองเดือนไหม
เขาก็ว่า 2 ปีพุ้นเด้จั่งเป็นหมาก แต่ว่ามันก็กำลังเป็นแล้วนี่ นี่หมากมัน
ใช่แม่
กำลังเป็นหมากหน่อย แต่มันสิบ่ใหญ่ดอกติ จั่งใด
ใส่ <laughs> ขยาย <laughs> ว่าแล้วว่าหน่วยมันหน่อยขยายเบิ่งเอา โอ้ มันติดแล้วตัวนี้ มันเริ่มสิซ้อนดอกซ้อนหยังมาอยู่ครับ โอ้ย เป็นโกโก้อีหลีพ่อ
<laughs>
โอ้ บ่เป็นบักฮุ่ง เป็นโกโก้คักๆเนาะ
เป็นโกโก้อีหลีเลย
<laughs> โอ้ย กำลังซุ่มกำลังแซวได้เฮา <laughs> ระบบน้ำก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ คนบักฮุ่งกับพ่อบักฮุ่งละ
เออ
บักสีดา
พ่อ บ่ขายมีเวลาห่อ
ปื้อ โอ้ นี่คือใสแท้
ถ้าเฮาห่อไว้มันงามๆเด้
เบิ่งพี่น้องครับ โอ้ย ซ้ำสิกินเนาะแม่เนาะ
จ้า พอได้กินอยู่
ข่านี่ก็อยากเหลืองแน่แล้ว มันยามแล้งนะครับ
หน้าแล้ง
นะ พาพี่น้องมาอัปเดต
ใหญ่ไวอยู่
พื้นที่นะครับ ที่เคยมาเบิ่ง มีก็สิว่าพาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เบิ่งความเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็สิเป็นโซลาร์เซลล์ ใส่ทั้งหมดทั้งมวลเลยติแม่ ทั้งในบ้านเฮาใส่บ่ เถียงนาเฮาใส่บ่
บ่จ้ะ บ่ทันได้ใส่
ใส่แต่ระบบน้ำ
จ้ะ ถ้าเฮาใส่ในบ้านเฮาต้องมีหม้อแปลงอีก
โอ้ มีแปลงอีกระบบหนึ่ง
จ้ะ อันนี้นะครับ เฮาบ่ได้มีหม้อแปลง
อันนี้ก็สิเป็นระบบโมโนนะ เป็นหกแผง กะน้ำก็พออยู่แม่นบ่แม่
จ้ะ
เฮาเจาะบาดาล
พออยู่จ้ะ
นี่ครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดต โอ้ย มาเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย บักม่วงแม่ มันก็ย่านแต่คนบ่ได้กินสุกแล้วแม่ สุกอีหลีคือสุกแดดล่ะนี่
สุกแดดนะ
ต้นน้อยๆ หนึ่งนะ
ว่าสิห่อบ่ทันมีเวลาอยู่
โอ้ย จะมาปวดมาปวดนี่ครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่น้องมายามคุณแม่อีกรอบหนึ่ง ให้ทิ้งช่วงอีกจักหน่อยก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
พาพี่น้องมาเบิ่งมาออนซอนนำกันนะครับ ความเขียวความงามบรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปแล้วแม่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ